กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านพี่น้อง อืมมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับหมอบ้านนอกเนาะพี่น้อง อยู่ อนามัยอยู่ห้องหมอพี่น้องพี่น้อง มาเข้าเวียกเข้างานเข้าการพี่น้องมื้อนี้ อยู่คนเดียวมื้อนี้พี่น้อง เงียบเหงาคนเจ็บบ่ได้มาก็ดีใจนำบ่มีคนเจ็บคนไข้เนาะพี่น้อง บ่ได้อยากให้มาดอกพี่น้องเพราะว่าคันผู้ใดมาก็ คือว่าผู้ เป็นผู้เจ็บผู้ไข้เนาะแต่ว่าถ้าบ่มีผู้มาก็แสดงว่า บ่บ่มีผู้เจ็บผู้ไข้มีแต่ผู้อายุ เข้มแข็งเนาะมีแต่ผู้แข็งแรงบ่เจ็บบ่ไข้ ยินดีนำพี่น้องบ่ต้องมาเด้อพี่น้อง <laughs> ให้มาแต่ผู้เจ็บคันบ่เจ็บไผก็บ่มานะพี่น้องเนาะโรงหมอคันผู้ใดมาโรงหมอแสดงว่าผู้นั้น สุขภาพบ่แข็งแรงล่ะพี่น้อง สุขภาพบ่ร่างกายพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ โชคดีนำไผก็บ่มาแสดงว่า บ่มีไผเจ็บไผไข้เนาะพี่น้อง บ่ได้อยากให้มาดอกพี่น้อง มามันบ่ดีมาโรงหมอคันอยากมา ไปตลาดดีกว่าเนาะพี่น้องไปเที่ยวดีกว่าคันมาโรงหมอนี่ถือว่า บ่ดีนะพี่น้อง มื้อนี้มีข่าวดีมาบอกพี่น้อง หลายๆเทื่อเนาะที่หมอถ่ายลง แล้วก็มีหลายๆคลิปหลายๆช่องเพิ่นมาถ่ายว่า โรงหมอเรานี่บ่มีพัดลมแต่ละห้องห้องนอนบ่มีพัดลมคนเจ็บมาก็ถามหาพัดลม มันร้อนหั้นนะพี่น้องถามหาพัดลมเออคือมาห้องกวดห้องนี่ก็ คือบ่ติดพัดลมใส่ ให้มันเย็น ก็บ่ได้ติดบ่มีงบเนาะพี่น้องขอนำไผก็ยังบ่ได้แต่ว่ามื้อนี้โชคดีพี่น้อง มีอั่น ผู้ใหญ่ใจดีทางเมืองนอกเพิ่นฝากเงินมา สองร้อยเหรียญเพิ่นว่าฝากมาให้ซื้อพัดลมพี่น้อง หมอขอไปนั่นทำอิฐก็ หกหน่วยไล่ใส่ห้องบัดมาคิดไล่เบิ่งแล้วบ่พอ เจ็ดหน่วยขอไปเจ็ดหน่วย พัดลมติดฝาพี่น้องก็ได้เจ็ดหน่วยขอไปตามอันช่องของอัน สาวโบเพิ่น เพิ่นก็ตอบสนองให้พี่น้องผู้ใหญ่ใจดีทางเมืองนอก เพิ่นฝากเงินมาทางอันช่องสาวโบ สาวโบเพิ่นก็ได้มาซื้อพัดลม ให้เจ็ดหน่วยพี่น้อง แต่ว่าตอนเพิ่นมามอบให้นั่นหมอบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ มีแต่สาวโบเพิ่นถ่าย <laughs> หมอบ่ได้ถ่ายอันนี้สิมารีวิวให้เบิ่งนำหลังพี่น้อง ห้องโรงหมอเรานี่มีเจ็ดแปดห้องแต่ว่าสิติดพัดลมใส่แต่เจ็ดห้องพี่น้องเพราะว่าอีกห้องหนึ่งน่ะเป็นห้องอ่า ห้อง ห้องห้องห้องสางเก็บเครื่องเก็บของก็บ่ได้ติดติดใส่แต่เจ็ดห้องพี่น้อง พัดลมก็ จักยี่ห้อหยังหมออ่านบ่เป็นพี่น้องพัดลมติดฝา อยู่ยังอยู่ในกล่องพี่น้องหาแกะเบิ่งได้ละกล่องหนึ่ง สาวโบเพิ่นมามอบให้นะพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งอัน ห้องแต่ละห้องก็บ่มีพัดลมอีหลีพี่น้อง โอเคพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้อง นี่นะพี่น้องอันนี้คือห้องห้องกวดเฮาห้องกวดพยาธิเฮาก็บ่มีอีหลีพัดลมพี่น้องนี่นะปกติก็ทำมาก็ต้องมีพัดลมติดอยู่นี่เวลานั่งกวดคนเจ็บอยู่นี่เนาะมันก็จะได้เย็นนะบ่มีพัดลมอีหลีพี่น้องห้องอื่นๆก็บ่มีบ่เชื่อสิพาไปเบิ่งพี่น้องนี่นะพี่น้องห้องยาเฮาก็บ่มีบ่มีพัดลมจักโตเลยปกติห้องยานี่ใส่มันเย็นตลอดแต่ว่าอันนี้มีแต่แก๊สยาแก๊สน้ำเกลือเนาะพี่น้องแต่ว่าห้องเฮาผัดบ่มีพัดลมก็เลยขอขอไปหลายๆช่องก็บ่มีบ่มีให้เนาะแต่ว่ามื้อนี้เจโบเพิ่นมาให้แล้วพี่น้องไปเบิ่งห้องอื่นนี่พี่น้องอันนี้เป็นห้องซักยาวัคซีนของเด็กน้อยแต่มื้อเกิดพุ่นล่ะพี่น้องเด็กน้อยแรกเกิดบ่มีบ่มีพัดลมจักโตเลยพี่น้องนะบ่มีบ่มีพัดลมตู้ตู้เย็นเฮาพี่น้องห้องอื่นก็บ่มีพี่น้องนี่ห้องนี้เป็นห้องอันเก็บเครื่องเก็บของเก่าเฮาจะบ่ได้ติดเนาะพี่น้องบ่ได้ติดพัดลมใส่ห้องอันนี้ห้องที่ห้องที่แปดตัวนี้มาเบิ่งห้องนอนพี่น้องนี่นะขนาดห้องนอนก็ยังบ่มีมีมีพัดลมอ่าไอน้ำเครื่องเดียวพี่น้องตั้งอยู่ในห้องนอนนี่มีพัดลมไอน้ำเครื่องเดียวใกล้หันก็บ่มีนะพี่น้องห้องกวดห้องเฮ็ดเวียกห้องหยังก็บ่มีบ่เชื่อก็สิพาไปเบิ่งพี่น้องนี่ตัวนี้ห้องห้องนอนคนเจ็บก็บ่มีพี่น้องห้องนอนคนเจ็บก็บ่มีพัดลมเวลาคนเจ็บมานอนก็ก็ลำบากแน่เนาะต้องได้ถือพัดลมมาแต่เรือนเตียงนอนมีสามเตียงพี่น้องนะเห็นบ่พี่น้องบ่มีพัดลมอีหลียังอีกห้องคลอดห้องคลอดหรือว่าห้องเกิดลูกพี่น้องสิพาไปเบิ่งอีกพี่น้องนี่พี่น้องห้องเกิดลูกห้องคลอดนี่เตียงคนเตียงคนเกิดลูกเวลาคนมาเกิดลูกก็จะได้นอนเตียงนี่นะพี่น้องอืมบ่มีพัดลมเลยยามเดือนสี่เดือนห้ายามร้อนก็ถือว่าโอ้ลำบากหลายพี่น้อง <laughs> ก็ดีใจนำบัดนี้ได้ได้พัดลมและสบู่มาให้อันนี้คือห้องเฮ็ดเวียกเฮาโต๊ะโต๊ะเมี้ยนนี่โต๊ะเฮ็ดเวียกเฮาอันนี้พี่น้องมีเครื่องปริ้นเอกสารเนาะแล้วก็หลายอย่างมีหมดแต่ว่าพัดลมยังบ่มี ตู้เอกสารเราก็มี ตัวคอม เบิ่งเนาะพี่น้อง ห้องนี้คือห้องเฮ็ดเวียกเฮา พัดลมก็บ่มีแต่ว่ามื้อนี้นั่นโชคดีแล้วพี่น้องนี่ คือพัดลม ผู้ใหญ่ใจดีทางเมืองนอกเพิ่น ฝากเงินมาให้ ให้เจโบเพิ่นนำมาให้มาซื้อให้เนาะพี่น้อง เป็นเงินอยู่นี่เพิ่นฝากเงินมานี่สองร้อยกว่าสองร้อยเหรียญตกอยู่ หกเจ็ดพันน่ะเพิ่นซื้อมาให้นี่ เจ็ดหน่วยพี่น้องเจ็ดหน่วย แต่เงินก็เหลืออยู่พันกว่าเนาะเพิ่นก็ให้มอบให้ ทางโรงหมอน้อยเฮาคือเก่า ให้ไปซื้ออัน สายพื้นสายไฟมาไว้ต่อหั่นล่ะพี่น้อง ก็ขอบคุณ เพิ่นขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะมอบให้พี่น้องขอให้เพิ่น ร่ำรวยร่ำรวยพี่น้องร่ำรวยกว่าเก่า อันนี้รูปมันข้างนอกมีแต่กล่องพัดลมอันนี้พี่น้อง ทางบริษัทเพิ่นก็บอกว่า ติดแล้วตัวใดบ่ปิ่นบ่หยังใส่บ่ได้ให้ใส่แก๊สมัน ให้ใส่กล่องมันแล้วก็ส่งคืนบริษัทเพิ่นจะเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ ทางบริษัทเพิ่นก็มีโปรโมชั่นให้กันพี่น้อง ขอขอบใจเพิ่นหลายๆพี่น้อง สี่หน่วยเจ็ดหน่วยแม่นล่ะก็สิติดใส่ผาเนาะพี่น้อง ติดใส่ผาหม้องเฮ็ดเวียกนี่ล่ะ สิติดข้างใดข้างใดก็ฮอดมื้อมื้อติดจั่งสิว่ากันอีก ทางช่างก็โทรหาช่างแหละพี่น้อง ช่างก็ยังบ่ว่างวันเสาร์เพิ่นว่าวันเสาร์ก็อีกสองสามมื้อ เพิ่นสิมาติดให้ มื้อเพิ่นมาติดก็จั่งจั่งเบิ่งนำกันอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง บัดมื้อเพิ่นมาติดเบิ่งนำกันอีกเทื่อหนึ่งนะพี่น้องว่าเราสิติดหม้องใดแหน่นะพี่น้อง มื้อนั้นก็เป็น อากาศก็สิมืดๆครึ้มๆบ่เห็นตะเว็นสองมื้อเลยพี่น้อง คือมืดฝนนี่ล่ะพี่น้อง อืมอยู่ผู้เดียวผู้เงียบเหงาอันนี้คือรถ ท่านหมอรถหมอเองพี่น้อง พอได้เที่ยวการแต่ละมื้อสอง สองกิโลพี่น้อง คันยามนี้ก็ไคแน่ แต่คันเป็นยามฝนก็โธ่ลำบากหลายหนทาง อันนี้ก็คืออยู่โรงหมอผู้เดียวเนาะพี่น้อง โรงหมอผู้เดียวเงียบเหงา ทางอัน เจโบเพิ่นมาฝากมามอบพัดลมให้เพิ่นก็ได้เมื่อแล้วพี่น้อง ก็ขอขอบคุณเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นทางเมืองนอกเนาะ ถึงเจโบเพิ่นเป็นสะพานบุญเพิ่น เอามามอบให้ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มีแต่ถ้าแต่ช่างมาติดให้บัดนี้พี่น้องเอ้ย ว่าสิติดห้องวางใดวางใดทั้งหมดมีเจ็ดหน่วยนะพี่น้องก็คือสิเย็นแน่บัดนี้คือสิ คือสิบ่ร้อนคือเก่านะพี่น้อง อ่าโอเคพี่น้องมาฮอดนี่ก็สิได้ อำลาพาจากเพียงส่ำนี้พี่น้อง ขอขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีทางเมืองนอกนะพี่น้อง โอเคนะพี่น้องขอบใจอีกเทื่อหนึ่ง วันนี้ก็สิได้ลาส่ำนี้นะพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอขอบใจอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องทางผู้ใหญ่ใจดีทาง เมืองนอกเมืองนา ก็ขอขอบใจ เจโบเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องขอบใจเป็นอย่างสูงพี่น้อง อ่าพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง